ลุงแก้วหวานอะ
เออมือรู้วันนี้ไปหาหมอบอกว่าน้ำตาลร้อยสามสิบแล้วอืมใช่แล้วก็เบาหวานแรงครับอืม
หมอถามกินทุเรียนไปใช่ไหมอ๋อครับ
เมื่อวานด้วย
ยอมรับอย่างโดยดี
เออเมื่อวานด้วยความอยากไงพาเมียผ่านไปชี้นู่นชี้นี่กูจะทำร้านขายอะไร
ยายพูดขนมว่าวิบแยกหนึ่งแก้ว
เอาตังค์มาไม่ครบตังค์มาไม่ครบเอามาอีก
ติดพ่อขาซะแล้ว
ครับ
ไม่มีพี่ไก่ไอ้ไหนดีอ๋อใช้กลางเหมือนเดิม วันนี้มาสั่งเองเลยไม่รู้เลย ของชุดพี่เอกวันนี้มาสั่งเลยไม่รู้เลยทิ้งหลอดทำไม
ยี่สิบหมดที่เหลือสามสิบนั้นอืมลุงนี่ยังไงเนี่ยกินสามสิบก็ยี่สิบสามสิบนี่อ๋อเออลุงก็จะเท่าไหร่นะเขาก็ขายดีก็ถึงที่โอ้แน่นอนของผมมั้งของผมผมตามนี้เลย
บนรถสเล้งเลยจ้าโอ้
สี่โมงครึ่ง
ยังสิบโมงยี่สิบอีกสิบนาที
อ๋อหนูนัดยาวไว้สิบเอ้ยสี่โมงสามสามสี่โมงสามสิบ
หนูข้างหลังพี่อ้ำข้างหลังน้องอ่ะ
เจ๊กาผักจ้าทำไมมันซ่าจังเอ้ยอร่อยหนูกินได้ หนูไม่ชอบกินแบบซ่าหนูไงโอ้โหของใครเนี่ย
ลูกค้าสั่งไว้อ่ะ
สี่แก้ว
สี่แก้ว
เยอะจัง
เป๊ปซี่สิบบาทเป็นสี่สิบห้าเป๊ปซี่สิบบาท เพื่อนเขาน่ารักนิ่งๆเดี๋ยวรอนมนมชมพูด้วยนะคะ
ทำอะไร
พ่อเสร็จยัง
รับลูก
คือตกใจ ของน้องผู้ชายด้านหน้า
ไม่ต้องเดินก็ได้
พี่ที่อยู่บนรถสเล้ง.